ค่ะวันนี้ค่ะแล้วก็จะมาอยู่ในห้างเมกะบางนานะคะ ก็นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ เราก็ไม่กล้าถ่ายมาก นี่คือรองเท้า นะคะที่ดูรองเท้าเราเดี๋ยวเห็นรองเท้าถูกๆเดี๋ยวค่อยซื้อ คือร้านรองเท้า เราอ่านแค่แป๊บเดียวถึงโซน Adidas หรือว่าโซนพวกแบบการกีฬาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ก็เป็น ธนาคาร อะไร ธนาคารอะไรไม่รู้ คือเราก็กลัวนะคะ มีอีเกียด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่เห็นยังไม่เห็นนะคะ ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลย จะบอกให้ มาถึงพวกของกินนะคะ หรือว่ารถต่าง รถ นี่ สำหรับคนที่รู้ก็น่าจะเคยมาหรือว่าเคยเห็นใน YouTube ข้างบนก็จะมีการ์ตูนหมาอะไร อยู่ตรงนี้นะคะ ก็บางทีก็ไม่ได้ กระเป๋า ก็สำหรับห้างนี้นะคะ จะเป็นคนหรูๆก็เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะ เราก็กลัวเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย